สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ เผื่อท่านใดอยากจะเอาไปใช้เป็นอะไรนะ พวกแจ็ค พวกอะไรบางตัวอาจจะใช้ได้นะครับ พวกชิป พวกอะไรอย่างเงี้ย เผื่อใครจะเอาไปใช้อะไรนะครับนะ หรือเอาไปวางโชว์ก็ได้นะครับ ผมขายถูกๆให้นะ คือผมซื้อของซื้อเอฟเฟกต์แล้วเขาแถมตัวนี้มาให้เขาบอกว่าเป็นงานช่างนะครับ มันอาจจะซ่อมไม่ได้แต่พวกแจ็คพวกอะไรพวกนี้ก็น่าจะใช้งานได้ครับ มันมีไฟขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู เนี่ยพวกแจ็คนี่ก็ยังแน่นอยู่ครับ แล้วก็ดูข้างในก็ยังเหมือนกับยังดูดีอยู่เลยนะครับ พวกชิปนี้ไม่รู้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เผื่อคุณเอาไปใช้ได้นะ รูแจ็คใช้ได้แน่ๆลังถ่านแล้วก็ฝาลังถ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองใส่เครื่องให้คุณดูนะ แล้วเราจะเสียบปลั๊กให้คุณดู มันขึ้นไฟด้วยนะครับ ขึ้น จี หนึ่ง ด้วย ปึ้งปึ้งปึ้ง แต่ว่ามันค้างแล้วกดไม่ได้ ปุ่มอะไรปรับไม่ได้หมดเวลาขึ้นไฟเสร็จแล้วอะปุ่ม Store เวลาเรากดค้างไว้เดี๋ยวผมกดให้ดู จะกลับคืนโปรแกรม preset โรงงานก็ทำได้มันขึ้น อ ให้ด้วย แต่พอจะเข้าโหมดโหมดใช้งานปุ๊บมันไม่ขึ้นอะไรอีกเลย เดี๋ยวผมจะใส่น็อตแล้วเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กกันนะครับ ฝาลังถ่านก็อาจจะไปใช้ได้นะครับ ฝาลังถ่านนะเราเสียเวลาด้วยกันนะ แบบเป็นคลิปไม่ตัดต่อนะครับนะทำให้ครับด้วยใจเดี๋ยวเอาจริงได้รูแจ็คไปก็คุ้มแล้วนะ ผมขายเท่าไหร่ดีอะขายร้อยห้าสิบบาทพอคุณค่าส่งห้าสิบเป็นสองร้อยรวมส่งให้ครับ รวมส่งไปรษณีย์แบบลงทะเบียนนะครับนะ อี เอ็ม เอส มันแพงเกินไม่ไหว ถ้าใครอยากให้ส่ง อี เอ็ม เอส ค่าส่งแปดสิบครับ ลงทะเบียนห้าสิบ อี เอ็ม เอส แปดสิบนะครับเสียเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเอาคร่าวๆก่อน เดี๋ยวผมค่อยไขให้มันแน่นทีหลังแล้วกันนะคุณจะได้ไม่เสียเวลานาน ฝาลังถ่านเผื่อใครไม่มีเนี่ยก็ยังได้เอาไปใช้นะครับ ฝาลังถ่านก็ใช้งานได้แน่นยังแน่นอยู่ เจ้าตัวนี้เอาใส่อย่างนี้เนาะโอเค ใส่ได้แน่นดีอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ จะเสียบอะแดปเตอร์ให้ดู ตอนเราเสียบอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะขึ้น มันจะขึ้น เดี๋ยวผมเอา เอฟ ไอ ตรงนี้เก็บก่อน มันเกะกะไปหมดเลย วางไหนดีอะวางนี่ก็ได้ไหมโอเค ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงยาหม่องเนาะ โอเค เอามันง่ายๆอย่างนี้แหละ อ่า เดี๋ยวผมจะเสียบอะแดปเตอร์ให้คุณดูนะครับ ผมจะปิดโคมไฟก่อนนะ มันจะขึ้น ZOOM จี หนึ่ง ให้คุณเลย เห็นไหมครับ พอมันจะขึ้นปุ๊บตรงนี้ปกติมันต้องขึ้น ยู หนึ่ง เราก็ต้องกดได้ใช่ไหมฮะ นี่กดไม่ได้เลย ปรับอะไรก็ปรับไม่ได้เลย ปรับไม่ได้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าเราถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ ดูนะ ถอดอะแดปเตอร์ออกแล้วจะกดโปรแกรม All เนี่ย กด Store ค้างไว้ซูมไปทุกรุ่นครับอย่างนี้ อยากกลับคืนโรงงานนะครับ Factory Reset นะครับ Factory Reset นะครับ ถอดอะแดปเตอร์ออกแล้วกด Store ค้างไว้ มันเป็นสูตรของซูมตลอดกาลนะครับ เนี่ยมันทำงานได้ด้วย พอเรากด Store ค้างไว้แล้วเสียบ มันจะขึ้น O O A L O หมายความว่าจะกลับคืนโรงงานทั้งหมดเลยใช่ไหมนะครับ ให้เรายืนยันก็กด Store อีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ตอนนี้กลับเป็นโปรแกรมโรงงานทั้งหมดแล้ว เนี่ยขึ้น จี หนึ่ง แล้ว ถ้ามันขึ้น หนึ่ง ยู แบบเมื่อกี้นี้ก็ใช้งานได้แล้ว แต่นี่มันขึ้นแค่นี้ครับ ตีซะว่าเผื่อซ่อมไม่ได้นะ คุณเอาใช้เป็นอะไหล่ได้นะครับ หน้าตามันก็ยังดูดีอยู่นะครับ แป้นนี้ก็ยังกดนุ่มอยู่เผื่อคุณเอาไปใช้เป็นอะไหล่นะ ตัวลูกยางตัวอะไรตัวปุ่ม ตัว knob มันเนี่ย เผื่อใช้เป็นอะไหล่ได้นะครับ โอเค ร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบสำหรับลงทะเบียน ค่าส่ง แปดสิบสำหรับ EMS ครับ ไม่แพงนะ เผื่อได้ใช้นะครับ เฉพาะตัวเครื่องนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ